ศูนย์ศูนย์หกเก้าหก
เอานะครับกลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับก่อนที่จะไปติดตามคลิปวิดีโอที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยที่ไหนมาก่อนและรวมไปถึงข้อมูลลับสุดยอดนะครับในการที่นายโกตีเนี่ยนะครับได้คุยกับเครือข่ายของเขาซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนายธีรชัย
ค่ะ
หรือมีอีกชื่อหนึ่งก็คือระพินนะครับตอนเขาคุยกันเนี่ยนะครับฝั่งของนายธีรชัยเนี่ยจะใช้ชื่อว่าระพินนะครับเดี๋ยวได้เห็นแน่ครับว่าคุยอะไรกันแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตพูดถึงสถานการณ์ที่มันกำลังถูกยกระดับนะครับในแง่ของโกตีตอนนี้นะครับได้เข้าไปเชื่อมต่อกับจอมเพชรประดับนะครับซึ่งก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่หลบหนีคำสั่งเรียกตัวของคสช.แล้วก็ไปเคลื่อนไหวในต่างประเทศนะครับรับใช้เครือข่ายพรรคเพื่อไทยรับใช้เครือข่ายของระบอบทักษิณโดยการอ้างตัวนะครับว่าเป็นสื่อสารมวลชนนะครับที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับณขณะนี้จอมเพชรประดับนะครับได้ไปเชื่อมต่อกับโกตีเป็นที่เรียบร้อย
อา อืม
นี่คือคลิปวิดีโอตัวล่าสุดนะครับที่
ค่ะ
ไทย Voice ของนายจอม ได้ใช้โอกาสที่โกตีกำลังกลายเป็นประเด็นอยู่ณขณะนี้มาสัมภาษณ์มาพูดถึงแนวทางการเคลื่อนไหวต่อจากนี้ไปเรียกว่ารับลูกกันเห็นๆนะครับคุณผู้ชมครับเขาทำงานกันเป็นเครือข่ายนะครับ เนื้อหาหลายช่วงหลายตอนไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ เพราะจะเข้าข่ายเป็นการสนับสนุนและก็ส่งเสริมในการที่นายโกตีจะได้ปลุกระดมต่างๆร่วมกับนายจอมก็เอามาให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าคนพวกนี้เนี่ยเคลื่อนไหวร่วมกันจริงๆนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปดูแอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ยนะครับไปดูคลิปกันก่อน
ค่ะ
คลิปในวันที่มีการไปตรวจค้นภายในบริษัทไทยแม็กซ์กรุ๊ปจำกัดเลขที่ หนึ่งทับหนึ่ง หมู่ที่ หก ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีและจุดหนึ่งก็คือบ้านปูนสองชั้นนะครับ
ค่ะ
คือคลิปนี้เนี่ยมันเป็นข้อพิสูจน์ คุณชนุชปราคุณผู้ชมครับคือตอนที่มีการจับกุมเมื่อวันเสาร์เนี่ยแล้วอยู่ๆเจ้าหน้าที่เอาอาวุธเนี่ยมากางบนโต๊ะแล้วก็แถลงเนี่ย มันก็มีการตั้งข้อสังเกตจากฝ่ายตรงกันข้ามว่าไหนไปจับตรงไหนไม่เห็นมีเลย
เออ
อันนี้เอามาแล้วก็เอามาแถลงข่าวเพื่อยัดข้อกล่าวหาหรือเปล่าคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วกันนะครับว่าเขาไปตรวจค้นอย่างไรกันบ้างนะครับ ในส่วนที่มีการเซ็นเซอร์เนี่ยต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย เวลาเขาเข้าไปปฏิบัติการเนี่ยนะครับเขามีทั้งในและก็นอกเครื่องแบบ
ใช่ค่ะ
นะครับเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบเนี่ยเขาก็ต้องการอำพรางตัวอยู่แล้วแต่เอาคลิปนี้มาให้ดูเพื่อยืนยันและก็ตอกย้ำว่ามีการบุกไปจับกลุ่มแล้วก็ตรวจค้นจริงๆเชิญครับ
มีตัวมันนะเนี่ยเนี่ย
อยู่ไหนครับ
เอาไปทางนี้ก็คือของไอ้วางกองนี่นี่นี่ตัวเนี้ย เออเนี่ยตัวนี้ที่ตรง
ฝากไว้ครับที่แล้ว ใครเขาฝากไว้อ่ะ
เออตกปลาแบบ
ผมไปตามเลยให้มันมาเอาคืน
หนักเลยนะ
มีป่ะ มีไหมถ้าผมค้นเจอแล้วไม่คุยเลยนะ ยังไงจะได้เจรจากันง่ายๆ
ไม่ได้เอา
มีละของอยู่ไหน อยู่ไปไหน
มันมันน่าจะมีตัวมันอะไรเนี่ย
อยู่ไหนครับ ไม่บอกไม่มีอ่ะ
ถ่ายรูปก่อนนะก่อนชี้ก่อน มามาเป็นลัง
เนี่ย เอ้า เอ้าคือ
เขาเอามาฝากผมไว้แล้วก็ให้ค่าใช้จ่าย
นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับเอาว่ายืนยันว่าในวันดังกล่าวเนี่ยนะครับมีการไปจับกุมแล้วก็ตรวจค้นจริงๆนะครับก็ตอกหน้าหงายสำหรับคนที่บอกว่าไปเอาอาวุธมาจากกองทัพเอาของกลางในคดีต่างๆมากองรวมกันแล้วก็ยัดข้อกล่าวหาเพื่อต้องการใส่ร้ายวัดพระธรรมกาย
ใช่ค่ะ
นะครับนั่นเป็นการแก้ตัวน้ำขุ่นๆของฝ่ายตรงกันข้ามคนไทยที่มีสติปัญญาจะรับรู้แน่นอนนะครับทีนี้เนี่ยเรากลับมาดูหลักฐานสำคัญเรื่องของการพูดคุยผ่านทางไลน์อันนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอนแต่ก่อนจะไปดูตรงนั้นเนี่ยเรามาดูรายชื่อของบรรดาผู้ต้องหานะครับในคดีครอบครองอาวุธสงครามตอนนี้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกองบังคับการกองปราบปรามผมย้ำนะครับว่าเป็นคดีอาวุธสงครามตอนนี้เนี่ย
นี่ค่ะ
ดี เอส ไอ หรือว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยนะครับมีแนวโน้มสูงว่าจะเข้ามารับผิดชอบโอนคดีจากกองปราบมาที่ ดี เอส ไอ เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาก่อการร้ายคุณผู้ชมดูครับ
ค่ะ
มันก็มีเครือข่ายตามที่ว่าเนี่ยกระจายตัวอยู่เจ็ดจังหวัดนะครับไม่ได้มีเฉพาะที่ปทุมธานี หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือคนนี้ฮะเดี๋ยวซูมขึ้นมาเพราะวันนี้เนี่ยเป็นตัวละครสำคัญ
นายธีรชัยเนี่ยค่ะ
นายธีรชัยอุตรวิเชียรอายุห้าสิบห้าปีเดี๋ยววันนี้เราจะมากระชากหน้ากากคนนี้กันนะครับว่าไปเกี่ยวโยงกับโกตี๋และร่วมปฏิบัติการอย่างไรพื้นเพเนี่ยบอกว่าอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับแต่เข้ามาซ่องสุมอาวุธนะครับเข้ามาจัดตั้งบริษัทอยู่ที่ปทุมธานีนะครับนี่คือธีรชัยในไปดูหน้ากันหน่อยครับ
ค่ะ
จะได้คุ้นหน้าจะได้คุ้นตาและก็จดจำทั้งในแง่ของข้อมูลในแง่ของภาพถ่ายนะครับเอาช้าๆครับเอาช้าๆไปดูหน้าของนายธีรชัยกันสักหน่อย
ค่ะ
เนี่ยครับ สภาพหน้าตาเขาเป็นแบบนี้ ธีรชัยอุตรวิเชียร นะครับ นายธีรชัยอุตรวิเชียรคนนี้นะครับมีชื่อเรียกอีกหนึ่งชื่อเวลาเขาคุยกับคนสนิทเนี่ยซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือลูกพี่ของเขาก็คือนายโกตีเนี่ยจะเรียกว่า
ระพินค่ะ
ระพินครับคุณผู้ชมครับรอเรือสระอะพอพานสระอิแล้วก็นอนเนียน เรียกว่าระพิน ย้ำนะครับเมื่อวานนี้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าไอ้พวกนี้เนี่ยรับสารภาพหมดแล้วนะครับมีลูกพี่มันคนเดียวแหละครับที่ไม่รับสารภาพแต่เชื่อเหลือเกิน
ใช่
ว่าโกตีเนี่ยก็ต้องปฏิเสธว่าบังคับหรือเปล่าซ้อมหรือเปล่าให้รับสารภาพหรือเปล่า
อ๋อ
รับไม่รับเนี่ยมาดูหลักฐานในไลน์ อันนี้เด็ดมากคุณผู้ชมครับ อันนี้เด็ดมากนะครับ หลักฐานที่ทีนิวส์ได้มาเนี่ยนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยนะครับร่วมๆเนี่ยนะครับ เก้าสิบกว่าชุด นะครับ วันนี้เนี่ย ต้องบอกว่ารวบรวมมาให้ดูบางส่วนขึ้นไปดูหัวข้อก่อนครับดูหัวข้อก่อนเอาช้าๆนี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นการสรุปข้อมูลสำคัญในโทรศัพท์มือถือเอาละเอียดเลยครับยี่ห้ออะไร
ซัมซุงค่ะ
ซัมซุง ยี่ห้อซัมซุงของนายธีรชัยอุตรวิเชียรหรือ
อา
เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือระพินนะครับคุณผู้ชมครับเป็นการพูดคุยไลน์กับนายวุฒิพงศ์กฎชธรรมคุณหรือว่าโกตีนะครับนายโกตีเนี่ยเวลาพูดไลน์คุยไลน์นี่นะครับจะใช้ชื่อตัวเองว่า
ค่ะ
เอช เอ็ม เอ นะฮะคุณผู้ชมครับ เอช เอ็ม เอ วันที่มีการพูดคุยต่อจากนี้เนี่ยจะปรากฏอยู่ด้วยกันหลายวันเริ่มต้นจากวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ก่อนอ่ะเลื่อนลงมาฮะ เนี่ยคุณผู้ชมครับ
นี่ค่ะ
เลื่อนลงมาอีก เลื่อนลงมานี่เขาก็คุยทักทายกันพี่ระพินพรุ่งนี้มาถึงบ้านเจ็ดโมงนะอะไรก็ว่ากันมาอ่ะเลื่อนลงมาเลื่อนมาเรื่อยครับ
เออ
ให้คุณผู้ชมได้เห็นอันนี้ยังไม่ใช่สาระสำคัญ
ก็มาถึง วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาก็พูดคุยกันอยู่ค่ะ
อ่ะเลื่อนลงมาฮะนี่ยังไม่ใช่สาระสำคัญ ให้คุณผู้ชมได้เห็น เราแคปออกมาทีมงานเลื่อนไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมบอกหยุดตรงไหนค่อยหยุด นะครับเนี่ยฮะ
อ่าไปเรื่อยๆค่ะ
มันเป็นหลักฐานการพูดคุย
อันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์แล้วค่ะ
ดูนะฮะ เกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ เลื่อนเลยครับเลื่อนเลยครับเวลาผมบอกให้หยุดนี่ถึงหยุด แล้วก็ช่างภาพซูมเข้ามาหน่อย นะครับ ให้คุณผู้ชมได้เห็น อันนี้ยังไม่ใช่สาระสำคัญ
ค่ะ
นะครับยังไม่ใช่สาระสำคัญ นี่นะฮะคุณผู้ชมครับเป็นการพูดคุยอ่ะหยุดครับหยุดหยุดอันนี้ก่อน ทั้งหมดทั้งมวลที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
อืม
เป็นการอ่ะซูมเข้ามาฮะ ทั้งหมดทั้งมวลที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เนี่ย มันเป็นการพูดคุยเพื่อจัดซื้อพวกมิกเซอร์นะฮะมิกเซอร์ก็คือชุดในการจัด รายการผ่านทาง วิทยุออนไลน์
อ่าใช่ค่ะ
หรือว่า channel ของ YouTube เห็นไหมมันจะมีมิกเซอร์เครื่องในการควบคุมปรับลดปรับแต่งเสียงต่างๆนะครับแล้วก็มีการพูดถึงค่าใช้จ่าย
มิกเซอร์ อืม
นะครับว่าจะโอนจะซื้อจะขายกันยังไงคือต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้คนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ มันทำกันเนี่ยนะครับอยู่สองเรื่องหลักๆเรื่องแรกเนี่ยก็คืออาวุธสงครามในการที่จะก่อการเรื่องที่สองเนี่ยก็คือต้องปลุกระดม
อืม
นะครับต้องสร้างความเชื่อที่ผิดๆโดยการใช้อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยในการทำงานอ่ะเลื่อนมาต่อฮะ ให้ดูนะครับ ให้ดู อันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับอ่ะเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาเขาพูดถึงไมค์พูดถึงบุคคล
อ่า
ต่างๆนะครับพูดถึงเลขบัญชีในการโอนเงินโอนทองต่างๆนะครับแล้วก็มีการส่งข่าวว่าตอนนี้เราถูกออกประกาศเตือนคสช.อย่างนั้นอย่างนี้ให้ระมัดระวังตัวกันมากขึ้นนะครับจะมาที่ไหนอย่างไรอ่ะเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาครับ
อืม
ให้ดูภาพรวม นะครับ อันนี้มาถึงยี่สิบห้าแล้วนะครับยี่สิบห้ามกราคม
ค่ะก็มีการโทรพูดคุยกันนะคะ
นอกเหนือจากการส่งข้อความตามที่คุณชนุตราว่าเอาไว้นะครับมีการโทรศัพท์ ผ่านทางไลน์อันนี้หยุดตรงนี้ฮะหยุดตรงนี้ก่อนแป๊บนึง
อ่า
นะครับ เลื่อนลงมาฮะเห็นไหมอันนี้ก็เป็นขาจับไมค์
ก็ซื้อไมค์ค่ะจับไมค์
นี่ครับสั่งซื้อพิเศษสองชุดนะครับอ่าเลื่อนลงมาอีกครับ อ่านี่สั่งพวกโทรศัพท์มือถืออะไรก็ก็ว่ากันไป
ค่ะ
นะครับ นี่ก็เป็นมิกเซอร์
มิกเซอร์นะคะ
นะครับ นี่เป็นสรุปรายการซื้อขายนะครับรายการโอนเงิน
ค่ะ
นะครับ
อ่ะ
อ่ะหยุดครับหยุดก่อนหยุดหยุดอันเมื่อกี้เลื่อนขึ้นไปครับหยุดครับ
อ่า
ไลน์ตัวนี้เนี่ย คุยกันมาเรื่อยๆคือซื้อแล้วไงสรุปรายการแล้ว
อืม ต้องส่งของแล้วค่ะ
ได้ของต้องส่งของคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ ส่งของประตูประตูด้านฝั่งไทยนัดวันเวลาและยืนยันสถานที่มาด้วย
อ่า
โกติก็บอกว่าจะมาเมื่อไหร่ จะได้ แจ้งคนไปรับของนะครับนี่ก็บอกว่าเที่ยงวันจันทร์ที่สามสิบมกราคม สามสิบทับศูนย์หนึ่ง มาถึงใช่ไหมประตูด่านฝั่งไทย อ่ะเลื่อนไปนิดนึงฮะมันมันติดขอบ ที่เขาจะให้ชิปปิ้งที่หนองคายเอามาเที่ยงมารอแล้ว
อืม
นะครับคุณผู้ชมครับ ชัดเจนนะครับว่าโกตีเนี่ยอยู่ลาว
อืม
อยู่ลาวครับอยู่ลาวทางฝั่งหนองคายนี่แหละ วันนี้ลาวกับไทยจะมีปัญหากันแน่นะครับถ้าหากว่านายโกตี๋เนี่ย กระทำการซะขนาดนี้กับประเทศไทยและลาว ยังทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ไม่จับตัวนายโกตี๋ส่งมาที่ประเทศไทยมีปัญหาแน่ครับลองคิดสลับกันดูสิครับอีกหน่อยมีเครือข่ายของประเทศลาวเข้ามาเคลื่อนไหวในประเทศไทยใช้ประเทศไทยเป็นแหล่งซ่องสุมโจมตีประเทศลาวอย่างนั้นอย่างนี้โจมตีสถาบันของลาวโจมตีความมั่นคงของลาวลาวเขาจะรู้สึกยังไง นะครับ นี่ฮะซูมเข้ามาหน่อยครับทีมงาน
นี่ค่ะ
เนี่ยครับ ฝั่งหนองคาย นะครับบอกส่งของวันที่สามสิบมกราคม
ตอนเที่ยงนะคะ
นะครับ อ่ะไปต่อฮะ ไปต่อเรื่อยๆครับก็มีการสื่อสารกันอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงครับเลื่อนขึ้นไปฮะ เลื่อนขึ้นไป อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาตรวจสอบกันเพิ่มเติมนะครับเพราะเขาบอกว่าของทั้งหมดเนี่ยโอเคละมันจะมีคนไปรับชื่อแป๊บส่งแป๊บซี่นะครับมีการให้เบอร์เป็นภาษาลาวเห็นไหมฮะชื่อคนเนี่ยซูมเข้ามาบนสุดนะฮะ
ใช่ อืม
เห็นไหมครับ ชื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะเป็นภาษาลาวเห็นไหมครับ แล้วก็กำชับไปว่าชื่อเป๊ปซี่
ชื่อเป๊ปซี่ค่ะ
เป็นภาษาลาวเห็นไหมฮะ
ก็มีการพูดคุยว่าของทั้งหมดเนี่ยจะส่งมาที่ลาวสตาร์ค่ะ
ที่ลาวสตาร์ นะครับ เดี๋ยวต้องไปถอดรหัสกันอีกนะครับแกะรอย
ใช่
คือดูแล้วมัน คือลาวไม่น่าจะจับยากนะแบบเนี้ย รู้หมดเนี่ยใครชื่ออะไรเบอร์อะไรอยู่ที่ไหนลาวสตาร์อะไรเป็นยังไงวันนี้ต้องพิสูจน์ความจริงใจของลาวแล้ว
อืม
นะครับว่าจะช่วยจับหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ
อ่ะ
นี่ครับบอกให้ส่งที่แป๊บส่งแป๊บซี่อ่ะเลื่อนลงมาครับ มีการให้เบอร์โทรศัพท์กันทั้งหมด
นี่ค่ะ
อ่าอยู่หยุดนี้นิดนึงอันนี้น้ำจิ้มเฉยๆนะครับ ระหว่างวันเนี่ยอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ ที่เออก็ว่ากันไปคือระหว่างวันอะไรก็แล้วแต่เวลาเขาคุยกันวางแผนซื้อของซื้อของเนี่ยนะครับ
อืม
เขาจะชอบแชร์ข่าวทีนิว
อืม
นะครับ คือดูเลยนะเขาไม่แชร์ข่าวคือสื่อค่ายอื่นเลยนะ เขาจะแชร์ข่าวทีนิวบอกว่ามาเล่นพวกเราอีกแล้วประมาณอย่างนี้นะครับนี่ฮะอันนี้เป็นข่าวที่ทีนิวทำ
โอ้
ในเรื่องของสกู๊ปที่เจาะลึกนะครับว่าเครือข่ายที่เคลื่อนไหวอยู่ในต่างประเทศเนี่ยมีใครอะไรยังไงบ้างนะครับแลกเปลี่ยนนักโทษกันให้สมน้ำสมเนื้อ
ค่ะ
เนี่ยครับแก๊งหมิ่นสถาบัน
อ๋อ
นะครับ ที่พวกนี้ก็ติดตามข่าวทีนิวส์เพราะว่า
อืม
กลัวว่าเฮ้ยทีนิวส์ไปรู้อะไรหรือเปล่าแต่ก็กล่าวหาทีนิวส์นะครับว่าเป็นสื่อบิดเบือน วันนี้เอาสิ ลายเนี้ย นะครับ ท้าเลยว่าบิดเบือน นะครับ ทีนิวของจริงอ่ะเลื่อนลงมาครับ
นี่ค่ะ
เนี่ยบอกกล่าวหานะครับ ซื้อ นั่นน่ะนะซื้อเนี่ยตามที่เห็นนะครับเล่นข่าวมั่วไปหมดนะครับไม่รู้เรื่องไม่ดูสื่อใดๆช่างมันหัวเราะห้าห้าห้าแล้วก็ย้ำพี่รพินอย่าลืมโทรไปแจ้งเขาด้วยว่าจะมาเมื่อไหร่นี่ครับ
อืม
นี่เล่นข่าวมั่วอยู่ครับนี่ตัวนี้เล่นข่าวมั่วอยู่นะครับอ่ะเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาครับก็มีการดู
ค่ะ
คิว อง คิว อาร์ Code กัน นะครับ มีการพูดถึงคนชื่อเป๊ปซี่คนชื่อออนนะครับเพิ่มเติมขึ้นมา
อืม
เลื่อนลงมาครับ อ่ะหยุดฮะหยุดฮะหยุดฮะ ขึ้นไปฮะตัวนี้ตัวนี้
นี่ค่ะ
คุณผู้ชมครับระหว่างที่เขาคุยกันอะไรต่างๆนานาเนี่ยสรุปยอดเงินในการจัดซื้อนะครับ
สรุปยอดเงินกัน
สี่หมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับไม่ใช่กลีบยังแซวกันอยู่เลยนะฮะ
อืม
ไม่ใช่กลีบอยู่ๆก็มีการถามมาขึ้นมาว่าน้องท่านจารุพงษ์ชื่ออะไรนะ
อ่า แล้วก็ตอบมาว่าปาลิดาเรืองสุวรรณ ชื่อเล่นชื่อว่า
ตุ๊ก
ตุ๊กค่ะอยู่จังหวัดนครพนม
อยู่จังหวัด นครพนม อันนี้เป็นตัวละครที่กำลังสะท้อนอ่ะซูมเข้ามาครับซูมเข้ามาอย่าเพิ่งปล่อย อันนี้เป็นหลักการของ
นี่ค่ะ
การตอกย้ำหรือเปล่าว่าจารุพงษ์ที่ว่านี้พอมาดูชื่อปาริดาเนี่ยนามสกุลเรืองสุวรรณเพราะฉะนั้นเนี่ยจารุพงษ์ก็อาจจะเป็นจารุพงษ์เรืองสุวรรณอดีตรักษาการหัวหน้าพรรคเพื่อไทยใช่หรือไม่ซึ่งตอนนี้ไปตั้งองค์กรเสรีไทยอยู่ในต่างประเทศในโซนทวีป
อ่า อืม
ยุโรปนะครับและก็อเมริกามันเคลื่อนไหวกันเชื่อมต่อกันหมดนะครับมีการถามหาคุณปาริดาเรืองสุวรรณหรือว่าตุ๊กอยู่จังหวัดนครพนม
อ่ะ
เดี๋ยวจะได้มาสาวไส้กันต่อนะครับว่าจารุพงศ์ก็ดีหรือปาริตาก็ดีเนี่ยนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการ
ค่ะ
เหล่านี้อย่างไรบ้าง
อืม
นะครับ เลื่อนลงมาต่อครับ เลื่อนลงมาครับ อ่ะหลังจากนั้นเขาก็คุยกันนะครับโอนเงินเนี่ยแสดงหลักฐานต่างๆนานาบอกว่ามาถึงตรงนั้นแล้วมาถึงตรงนี้ถ่ายรูปให้ดูว่าให้ไปรับของด้วย
ก็โอนเงินกัน ค่ะ
นะครับ เนี่ยครับคุยกันขึ้นมา เลื่อนมาเรื่อยๆครับ ยังคุยกันอยู่นะครับ
อืม
นี่เราเอามาให้ดูเน้นๆเลยนะครับแบบไม่ต้องมีตัดต่อนะครับจะได้ไม่ต้องเคลือบแคลงสงสัยว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ทีมงานเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับเลื่อนจนมาเจอ มาเจอของสำคัญที่อยากให้คุณผู้ชมดูนะครับเป็นส่วนปิดท้ายซึ่งจะเป็นหมัดน็อกมากๆสำหรับกรณีนี้นะครับ
โอ้ ค่ะ
กล้องซูมเข้ามาหน่อยครับคนทางบ้านอย่างน้อยก็ได้เห็นว่า อะไรเป็นอะไรนะครับไม่งั้นจะไม่รับรู้เลยนะครับเพราะมันไม่เห็นมันเห็นไกลๆนะครับ
ค่ะ
ที่เลื่อนให้ดูทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับต้องการแสดงนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นว่าทีนิวส์ของเราเนี่ยเปิดเผยครับ และเอารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยมาให้ดูนะครับแต่ถ้าจะให้อ่านให้ฟังทั้งหมดเนี่ยมันก็คงจะไม่ไหว
อืม มัน มันเยอะค่ะ
นะครับเพราะว่าบางครั้งคนพวกนี้เนี่ยคุยกันเนี่ยนะครับก็คุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับภาษาภาษาก็พิมพ์ผิดๆถูกๆอีกเยอะนะครับ
อ่ะ
เนี่ยครับก็มีการคุยกัน นะครับ เนี่ยครับเรื่อยต่อเนื่องนะจนมกรานะครับต่อเนื่องจนมาถึงมีนาต่างๆนะครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยคุยกันอยู่ตลอดเวลาคุยกันอยู่ทุกวันทั้งพิมพ์ทั้งโทรวางแผนเตรียมการปรึกษาหารือต่างๆอาหยุดครับ
อืม นี่ค่ะ
ซูมเข้ามาครับ
อันนี้ช่วงเดือนมีนาแล้วค่ะ
นี่ครับ คุยกันตอนสองทุ่ม
อืม
แบตเตอรี่เหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้กำลังจะเข้าสู่สาระสำคัญ ที่นำมาสู่การจับกุมเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนเขาคุยกันยังไง แล้วมันเป็นอาวุธสงครามจริงหรือไม่ เดี๋ยวจะมาตามต่อในเบรกหน้าเพราะว่าแพ็คนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องเอามาโซโล่ในเบรกหน้าจะเห็นหมดเลยครับมีการพูดถึงระเบิดได้กี่ลูกแล้ว
อ๋อ
นะครับ เอ็ม สิบหก เอายังไงกระสุนปืนได้กี่ลูกแล้วจะขนครบไหมอะไรยังไงเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยคุยกันเป็นล่ำเป็นสันครับแล้วอย่างนี้เนี่ยยังมีหน้ามาโกหกอีกนะครับว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาวุธต่างๆนานาเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวมาตามต่อในเบรกหน้าช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่เดียวครับ